ทำลายล้างโลกใบนี้ Set Zero สิ่งที่อิมนั้นต้องการแต่มันนั้นดันล้มเหลวไปเสียก่อน จากสิ่งที่ดูเหมือนง่ายสำหรับอิมดูเหมือนว่าในตอนนี้จะกลับกลายเป็นเรื่องยากจนเป็นสิ่งที่บานปลายทำให้พวกเราได้เห็นในปัจจุบันนี้ สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยนะครับก็ต้องบอกก่อนว่าสิ่งที่ล้มเหลวของอิมนั้นผมไม่ได้หมายถึงนะครับช่วง 800-900 ปีก่อนหรือยุคสมัยนะครับของจอยบอยก่อนหน้านี้ แต่มันเป็นความล้มเหลวของอิมในยุคสมัยนี้ที่เห็นได้ชัดเจนเลยว่าอิมนั้นพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างไม่ให้เกิดนิวจอยบอยทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อ reset โลกใบนี้ใหม่ เพราะเขานั้นนะครับต้องการให้ผู้คนนั้นเนี่ยลงต่ำลงไปทำให้ผู้คนนั้นไร้อาวุธไร้การต่อสู้ไร้วิวัฒนาการต่างๆ มากมาย ก็ feeling แบบว่านะครับตอนนี้ประชาชนในโลกวันพีชนั้น เริ่มมีคนแข็งแกร่งแล้วครอบครองพลังผลปีศาจมีอาวุธต่างๆ ที่โคตรของโคตรแข็งแกร่งเลย และแน่นอนว่านะครับในอนาคตนั้นก็จะเป็นภัยที่ร้ายกาจมากๆนะครับต่อท่านอิม ไม่แปลกใจเลยว่าอิมนั้นต้องการ Set Zero โลกใบนี้ใหม่นะครับแต่ประเด็นที่น่าสนใจเลยก็คือ จากมังงะวันพีชที่หลุดออกมานะครับในตอนที่ 1146 นะครับกับเหตุการณ์ที่ดรโคเวอร์โอลิเวียหรือแม้กระทั่งนะครับเวก้าพังนั้นต่างพยายามศึกษาข้อมูล และล่าสุดเวก้าพังนั้นก็ประกาศให้คนทั้งโลกได้รับรู้ จึงทำให้ไองานที่มันโคตรง่ายของอิมเลยนะครับก็คือให้ผู้คนนั้นจมลงสู่ใต้ท้องทะเลนะครับโดนอาวุธโบราณโจมตีแบบง่ายๆ มันจะไม่ใช่งานง่ายแล้ว ดูเหมือนว่านะครับหลังจากนี้นะครับทุกคนนั้นจะต้องดิ้นรนแน่นอน และถามว่าจริง ๆ แล้วอิมนั้นก็ไม่ได้ทำผิดพลาดครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับมันมีความผิดพลาดของเขาหลายต่อหลายครั้ง จนทำให้ในตอนนี้อิมนั้นก็น่าจะมีหวั่นเกรงบ้างละว่าตนเองนั้นอาจจะเป็นฝ่ายที่พ่ายแพ้ก็รู้กันแล้วแหละว่านะครับหลังจากเหตุการณ์และการจอยบอยนะครับเมื่อ 800-900 ปีก่อนนั้น เป็นฝ่ายที่พ่ายแพ้ต่ออิม หลังจากนั้นนะครับก็ก่อกำเนิดเป็นฝั่งรัฐบาลโลก โดยมี 20 กษัตริย์นั้นรวมตัวกันนะครับก็กลายเป็นเผ่ามังกรฟ้าในปัจจุบันนี้ ซึ่งพวกเผ่ามังกรฟ้านั้นก็มีสัตยาบันแหละว่าเอ้ยพวกเรานั้นเนี่ยต้องเท่าเทียมกันนะ ไม่มีใครนั้นจะต้องเป็นโนหนึ่งโนตึง ก็ feel แบบว่าป๊อกเก้ากันทุกคนนะ แต่อิมนั้นเนี่ยมันดันป๊อกเก้าสองเด้งไงก็คือดันนะครับอยู่ไปเหนือกว่า และคอยควบคุมชักใยอยู่เบื้องหลังนะครับและแน่นอนว่าจะบอกว่าอิมนั้นเป็นฝ่ายที่ชนะจอยบอยในตอนนั้นเนี่ยจะบอกได้หรือเปล่ามันก็บอกได้ แต่มันก็ไม่ใช่ชัยชนะนะครับที่ 100% อะไรขนาดนั้น เพราะว่านะครับมันจะเกิดสงครามขึ้นครั้งใหม่นะครับก็คือสงครามก่อนหน้านี้ยังไม่จบสิ้น และก็ดูเหมือนว่าอิมนั้นจะรับรู้ทุกสิ่งทุกอย่างว่าเดี๋ยวมันจะเกิดสงครามเกิดขึ้น ถามว่าทำไมนะครับพวกเราถึงรู้ได้ว่าอิมนั้นรู้นะครับว่ามันยังไม่จบสิ้นหรอกสงคราม ก็จากการที่อิมนั้นเนี่ยพยายามนะครับที่จะคว้าพลังผลปีศาจนิกะมาโดยตลอดเลยนะครับซึ่งพลังผลปีศาจนิกะก็มีมาเปิดเผยในภายหลังว่าเป็นอดีตพลังผลปีศาจที่จอยบอยคนก่อนหน้านี้ เป็นคนคว้าเอามาได้นะครับและก็เป็นบุคคลที่อิมนั้นหวาดกลัวด้วยนะครับก็ feel แบบว่าอิมนั้นรู้แหละว่าเดี๋ยวมันจะเกิดนิวจอยบอยคนใหม่นะและนิวจอยบอยคนใหม่นั้นน่าจะสร้างนะครับความปั่นป่วนให้กับเขาและอาจจะเป็นคนจบสงครามที่แท้จริงนะครับจึงทำให้อิมนั้นพยายามตามหาเลยพลังผลปีศาจนิกะเพื่ออะไรเพื่อที่จะไม่ต้องการให้นะครับเงื่อนไขในผู้ที่สามารถโค่นล้มเขานั้นเนี่ยก็คือเข้าอยู่ในเงื่อนไขนี้ แต่ปรากฏว่าตลอด 800-900 ปีนั้นเนี่ยก็ไม่สามารถนะครับแย่งชิงพลังผลปีศาจนี้ได้เลย เท่ากับว่าอิมนั้นก็ยังหวาดกลัวเว้ยเดี๋ยวมันจะมีนิวจอยบอยคนใหม่นะซึ่งปัจจุบันนี้ก็กลายเป็นลูฟี่หมวกฟางนั่นแหละที่เป็นนิวจอยบอยคนใหม่ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมอิมนั้นนะครับถึงร้อนรนเหมือนขี้ติดตูดขนาดนี้เพราะว่านะครับก็กลัวนี่แหละนะครับว่าจอยบอยคนใหม่อย่างลูฟี่นั้นจะมาสร้างความปั่นป่วนให้กับเขาและจะเป็นผู้ชนะสงครามจึงทำให้อิมนั้นเนี่ยก็พยายามปกปิดเรื่องราวต่างๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการไปเกาะสุดท้ายอย่างลับเทลหรือแม้กระทั่งนะครับเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับหน้าประวัติศาสตร์ต่างๆวันพีชใครที่ศึกษานะครับอักษรโบราณก็ไม่ให้ศึกษาใดๆทั้งสิ้นเป็นเพราะว่ารู้แหละว่านะครับถ้าหากมันมีข้อมูลรั่วไหลบอกประชาชนขึ้นมาแล้วก็ประชาชนนั้นก็จะต่อต้านในตัวของอิมนะครับซึ่งในท้ายที่สุดแล้วมันก็มีการศึกษาแล้วก็เป็นสิ่งที่เวก้าพังประกาศให้คนทั้งโลกนั้นได้รับรู้นะครับซึ่งเนี่ยแหละเป็นสิ่งที่อิมไม่ต้องการให้เกิดขึ้นถามว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นและอิมไปกลัวอะไรนะครับก็อย่างที่เห็นเลยอิมนั้นตั้งใจจะ set zero โลกใบนี้ก็คือเนี่ยคนนั้นกำลังเก่งขึ้นกำลังก่อตัวขึ้นพยายามเลยที่จะจัดการนะครับล้างบางเลยโดยการยิงอาวุธโบราณไปเรื่อยๆจนทำให้น้ำท่วมโลกนะครับก็เห็นได้ชัดการที่ฝั่งเผ่ามังกรฟ้านั้นเลือกที่จะอยู่นะครับจุดที่แดนสูงสุดของโลกวันพีชอย่างแมรี่จัวเพราะว่าพวกเขารู้แหละครับว่าเดี๋ยวน้ำมันจะท่วมโลกแน่นอนเพราะอิมนั้นจะเป็นผู้ทำลายโลกใบนี้นะครับก็เลือกทำเลอย่างดิบดีเลยนะครับแย่งชิงทำเลนี้นะครับจากเผ่าพันธุ์ลูนาเลียและก็กาด set zero โลกนี้ใหม่นะครับคือเอาง่ายๆเนี่ยต่อให้คนในยุคสมัยนี้เนี่ยมี4จักรพรรดิมีใครก็แล้วแต่โคตรของโคตรแข็งแกร่งเลยแต่ในท้ายที่สุดแล้วนะครับก็ไม่สามารถนะครับที่จะก่อตัวหรือว่านะครับอาจไปคว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชรวมตัวกันในการต่อสู้เขาทันนะครับคืออิมนั้นตั้งใจเลยจะยิงและทำลายโลกใบนี้แต่ปรากฏว่าเวก้าพังนั้นดันปากโป้งนะครับไปบอกผู้คนเสียก่อนจึงเป็นที่มาที่ไปนะครับกับการที่อิมนั้นก็คือส่งนะครับพวกเผ่ามังกรฟ้านี่แหละมาที่อาณาจักรเอลบาฟนะครับคือในเนื้อเรื่องเนี่ยมีการบอกชัดเจนแหละครับว่าพอทุกคนนั้นได้รู้เรื่องเกี่ยวกับสงครามนะครับทำให้ทั้งโลกในตอนนี้เนี่ยก็คือปกคลุมไปด้วยผู้คนนั้นต้องการนะครับจะรอดชีวิตจึงทำให้ตัวแปรที่สำคัญละกันนะครับคือการแย่งชิงนะครับพวกเผ่าคนยักษ์นี่แหละที่เป็นกองกำลังที่แข็งแกร่งนั้นมาเป็นพรรคพวกของตนเองจึงเป็นที่มาที่ไปนะครับที่พวกเขานั้นส่งภาคีสุวินเทพมาเพื่อทำการข่มขู่และให้คนยักษ์นั้นเลือกฝั่งซะนะครับว่าจะอยู่ฝั่งไหนซึ่งฝั่งรัฐบาลโลกนั้นก็ต้องการคนยักษ์มาอยู่ฝั่งตนเองเพราะรู้แหละครับว่าเป็นกองกำลังที่สำคัญอันนี้ผมยังไม่นับรวมนะครับเกี่ยวกับหน้าประวัติศาสตร์ก่อนหน้านี้ของเผ่าคนยักษ์ว่าบางทีแล้วอาจจะมีส่วนสำคัญก็ได้นะครับในมหาสงครามก่อนหน้านี้นะครับหรือนะครับอาจจะเป็นสาสงครามยุคแรกก็ได้เผ่าคนยักษ์นั้นอาจจะมีบทบาทที่สำคัญไม่งั้นอิมก็คงไม่เล็งเป้ามาที่เผ่าพันธุ์นี้ feel แบบว่านะครับเผ่าคนยักษ์นั้นอาจจะเป็นหนึ่งเผ่านะครับที่เป็นตัวแปรในชัยชนะหรือความพ่ายแพ้ของสงครามครั้งที่แล้วนะครับการที่พวกเขานั้นเก็บนะครับไอ้พวกเผ่านี้นี่แหละที่เคยเป็นศัตรูต่ออิมหรือเคยเป็นฝั่งเดียวกับอิมในสมัยก่อนหน้านี้นั้นมาอยู่กับตนเองเท่ากับพวกเขานั้นก็แทบจะการันตีชัยชนะแล้วจึงนับได้ว่านะครับตอนนี้เนี่ยคนยักษ์น่าจะเป็นตัวที่สำคัญที่สุดแล้วนะครับที่ฝั่งอิมนั้นต้องการมากๆเลยเพื่อมาเป็นกองกำลังที่สำคัญของตนเองจึงทำให้นะครับเรื่องราวในตอนนี้เนี่ยก็ค่อนข้างปะติดปะต่อได้นะครับอย่างชัดเจนเลยว่าทำไมกันนั้น ฝั่งทางด้านรัฐบาลโลกนั้นเนี่ยก็คือส่งเผ่ามังกรฟ้ามาใช่ไหมและเผ่ามังกรฟ้านั้นถึงยื่นข้อเสนอให้โลกินั้นนะครับกลายเป็นหนึ่งในภาคีอัศวินเทพทั้งที่นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็เคยพูดแล้วว่านะครับฝั่งรัฐบาลโลกนั้นน่ะหรือฝั่งเผ่ามังกรฟ้านั้นน่ะก็เกลียดชังเหลือเกินนะครับมนุษย์ปกติทั่วไปแม้กระทั่งคนยักษ์ก็เกลียดชัง feel แบบว่าเหยียดfeel แบบนั้นละกันแต่เมื่อต้องการกำลังรบที่สำคัญก็ยอมนะครับที่จะให้ทางด้านของโลกินั้นมาเป็นเผ่ามังกรฟ้ากับตนเองในฐานะภาคีอัศวินเทพซึ่งมันเป็นสิ่งหนึ่งที่พวกเขานั้นจริงๆก็ไม่ได้อยากจะทำหรอกแต่น่าจะเป็นจุดนะครับที่มันสำคัญจริงๆจึงทำให้มันก็เป็นสิ่งที่เราได้เห็นแล้วครับว่าอิมนั้นเนี่ยเราจะมองว่าโอ้ยโคตรแข็งแกร่งโคตรน่ากลัวเลยเป็นผู้ชนะสงครามครั้งที่แล้วแต่หากเรานั้นลองนึกดีๆแล้วอิมนั้นเนี่ยยังไม่ประสบความสำเร็จเลยด้วยซ้ำนะครับในการที่เขานั้นจะยึดครองโลกได้จริงๆตั้งแต่เหตุการณ์ชนะจอยบอยมาแล้วก็ไม่ได้เป็นชัยชนะที่เด็ดขาดหลังจากนั้นก็ไม่สามารถ control ใดๆได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการแย่งชิงพลังผลปีศาจนะครับสมบัติล้ำค่าวันพีชหรือข้อมูลที่โลกวันพีชนั้นเนี่ยพยายามที่จะเปิดเผยเท่ากับว่าอิมนั้นล้มเหลวมาตั้งแต่แรกแล้วนะครับอยู่ที่ว่าในตอนนี้ใครกันแน่จะเป็นฝ่ายที่ได้รับชัยชนะเท่ากับว่าในตอนนี้โอกาสนั้นก็ค่อนข้างเปิดพอสมควรเลยนะครับเพราะว่าอิมนั้นแทบ control ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้แล้วและทุกคนคิดเห็นกันบ้างครับคิดว่าโลกวันพีชต่อไปนี้จะเป็นอย่างไรต่อก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ